สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง FM 104.25 MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ที่ FM 104.25 MHz ครับอยู่กับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะและดิฉันเกตธีณัฐยาณัชชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันฉัตรมงคลนะครับวันนี้ นะครับพวกเราสองคนก็ยังคงนำเรื่องราวข่าวสารมานำเสนอทางบ้านเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะพี่เกต
ใช่ค่ะตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ
ครับ
มาเวลาเดิมอีกแล้วช่วงแบบว่าเกือบจะเที่ยงคืนนะคะ 5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนนะคะก็ฟ้าร้องมีไฟตกไปนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับไฟดับนะคะ
อืม แต่ว่าวันที่3พฤษภาที่ผ่านมาคือลมแรงจริงๆใช่
ลมแรงมากๆค่ะแรงจนตกใจเลยนะคะ แบบว่าขนาดสังกะสีตรงบริเวณบ้านพักก็มีปลิวด้วยนะคะกระเบื้องหล่นลงมาแตกเยอะเหมือนกันค่ะ
นะ มีเสียหายบ้างใช่ นะครับนี่ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู เรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันก่อนนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ฝนตกลงมาเนี่ยเท่าที่ผมดูพยากรณ์อากาศนะครับในช่วงนี้เขาบอกว่าฝนฟ้าคะนองนะครับจะอยู่กับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬนะครับอันนี้สำหรับบึงกาฬเลยนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 40% ครับพี่เกตแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีจะยังคงอยู่ที่
อืม
40% เช่นเคยแล้วก็หลังจากนั้นถึงจะลดลงนะครับในวันศุกร์อยู่ที่ 30% และวันเสาร์อยู่ที่ 20% ครับ ก็เรียกได้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะมีฝนยาวๆเลยครับคุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนจะเราไม่รู้ว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนเร็วกว่าปกติหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันนะฮะจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นรายวันไปนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อากาศเย็นขึ้นมาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
เย็นขึ้นมาเลยจากที่ร้อนๆอยู่ มาดูข่าวแรกกันนะคะ จังหวัดบึงกาฬในส่วนของเกษตรกรนะคะ ก็เฮเลยนะคะ เพราะว่าพอมีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันแบบนี้นะคะ
ครับผม
ชาวนาก็เริ่มไถนาหว่านกล้าปลูกข้าวกันแล้วค่ะ วันที่ 6 พฤษภาคมนะคะวันนี้นะคะก็หลังจากที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยมีพายุฤดูร้อนพัดเข้ามาในพื้นที่นะคะก็ทำให้มีฝนตกติดต่อกันนะคะ3วันน้ำฝนก็ช่วยสร้างความชุ่มชื่นให้กับพื้นดินนะคะแล้วก็มีฝนตกกระจายทั่วทั้งจังหวัดเลยปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานะคะก็ส่งผลดีต่อเกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวนะคะ รวมถึงพี่น้องชาวสวนยางพาราด้วยโดยเฉพาะนาข้าวก็เป็นโอกาสเหมาะเลยค่ะที่ทำให้เกษตรกรบ้านโนนศิลาหมู่ที่ 4 ตำบลไคศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะที่ยึดอาชีพทำนาเริ่มลงนาไถพรวนดินนะคะเตรียมหว่านเมล็ดพันธุ์กันแล้วโดยในปีนี้ค่ะเกษตรกรก็เริ่มปลูกข้าวเจ้ามะลิกข15ก่อนนะคะเป็นการเปิดฤดูก่อนที่จะหว่านข้าวเหนียวในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนะคะต้นกล้าก็จะเติบโตพอดีค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะปัญหาภาวะโลกร้อนก็ทำให้ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลบางปีเนี่ยก็แห้งแล้งบางปีก็มีน้ำท่วมนะคะ หลายคนที่เคยทำนาดำก็เปลี่ยนมาทำนาหว่านที่ต้องการน้ำน้อยกว่าและมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวสั้นกว่านาดำค่ะและยังเป็นการลดต้นทุนการปลูกข้าวนะคะให้ร่นระยะเวลาแล้วก็ลดต้นทุนการปลูกข้าวนาปีด้วย ประกอบกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะมาปรับใช้ทำให้การทำนาเนี่ยไม่ยุ่งยากอีกต่อไปมีการไถพรวนดินนะคะ หว่านเมล็ดพันธุ์ไถปั่นกลบเพื่อป้องกันเมล็ดข้าวหายไปกับน้ำเพียง 1-2 วันก็แล้วเสร็จค่ะค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณไร่ละ700 บาทเท่านั้นนะคะ ต่างจากการทำนาดำที่จะต้องมีการว่าจ้างแรงงานชาวบ้านในราคาวันละ 350-450 บาทต่อคนนะคะพร้อมกับมีการเลี้ยงอาหารกลางวันคนงานด้วยนะคะเป็นภาระค่าใช้จ่ายในการทำนาเพิ่มขึ้นไปอีกเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬจึงหันมาทำนาแบบหว่านนะคะที่ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าจ้างแรงงานแต่นาหว่านนั้นนะคะก็มีข้อดีคือใช้น้ำน้อยได้ต้นข้าวมากนะคะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันค่ะข้อเสียก็คือต้นข้าวนะคะพื้นที่ให้เจริญเติบโตน้อยนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเกษตรกรด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับก็ส่งผลดีเหมือนกันนะครับในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่กำลังเข้าสู่ฤดูการปลูกข้าวนะครับแล้วก็ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นฤดูการปลูกข้าวอย่างเป็นทางการนะครับคราวนี้พาคุณผู้ฟังนะครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการประมวลเหตุการณ์ผลกระทบจากพายุฤดูร้อนครับคุณผู้ฟังตั้งแต่ช่วงค่ำคืนของวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับหลายพื้นที่ด้วยกันแล้วก็มีผลกระทบนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับโดย ในช่วงของเวลา 23 นาฬิกานะครับของวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพายุฤดูร้อนนะครับก็มีการพัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬส่งผลให้หลังคาสะพานลอยนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองหล่นนะครับปิดถนนนะครับขณะที่เครนยักษ์ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ก็ล้มทับคนงานเสียชีวิตจำนวน 3 รายนะครับโดยในวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับช่วงกลางดึกนะครับ 23 นาฬิกาได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มมาพร้อมกับสายลมที่แรงพัดมาจากทางฝั่งทิศตะวันตกนานกว่า 30 นาทีนะครับโดยบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแมคโครบนถนนทางหลวง 212 บึงกาฬหนองคายนะครับเมื่อแสงไฟหน้ารถสาดส่องมาจะทำให้เห็นว่ามีแรงลมนะครับที่พัดเม็ดฝนมาพร้อมกับลมอย่างรุนแรงและเมื่อกระทบกับป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ก็ทำให้เห็นความรุนแรงของสายลมอย่างชัดเจนด้วยส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับทั้งเมืองนะครับหลังพายุสงบลงได้สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างเช่นบริเวณสะพานลอยที่ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงสาย 212 บึงกาฬบ้านแพงนะครับ ระหว่างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬข้ามไปหาสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดบึงกาฬที่มีถนนกว่า 12 เลนแรงลมก็ได้พัดเอาหลังคาสะพานลอยหลุดลงมาขวางถนนทั้ง 12 เลนนะครับจนรถยนต์ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้โดยเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงบึงกาฬได้มีการนำรถจักรพร้อมรถเครนเข้าดันแล้วก็ยกโครงหลังคาออกจากถนนสายดังกล่าวใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีจนสามารถเปิดให้ประชาชนสัญจรไปมาได้ตามปกติและปิดการใช้สะพานชั่วคราวจนกว่าจะสามารถประเมินความมั่นคงแข็งแรงอีกครั้งโดยนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและนายธีรพลขุนพานเพิงนายอำเภอเมืองบึงกาฬก็ลงพื้นที่สั่งการด้วยตนเองครับขณะที่บริเวณแคมป์คนงานก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซริมถนนทางหลวงสาย 212 บึงกาฬหนองคายท้องที่บ้านหนองแวงหมู่ 3 ตำบลวิสิตอำเภอเมืองครับ ก็ส่งผลให้ 3 คนงานนะครับที่เข้าไปหลบพายุฝนอยู่บนหลังรถซูซูกินะครับรถรุ่นแครี่สีขาวป้ายทะเบียน 1 ทผู้เฒ่าดชดา 5743 กทมที่มีหลังคายกสูงด้านหลังรถจอดอยู่ใต้แกนตี้เครนนะครับหรือว่าเครนสนาม ถูกแรงลมนะครับพัดเครนล้มลงมาทับทำให้ทั้ง 3 รายนะครับเสียชีวิตติดอยู่ใต้หลังคาเหล็กท้ายรถเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนาทีธรรมหน่วยกู้ภัยร่วมใจและหน่วยกู้ภัยสว่างศรีวิไลจึงมีการใช้เวลานะครับประมาณกว่า 1 ชั่วโมงสามารถนำร่างออกมาได้ทราบชื่อนะครับคือคุณสมพงษ์เจียมรำนะครับอายุ 56 ปีนะขออภัยครับอายุ 46 ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านที่2นะครับคือคุณจิตติชัยเศรษฐนันท์ครับอายุ 34 ปี เป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และคุณวรวุฒิอ้วนแก้วครับเป็นชาวนครพนม นอกจากนี้นะครับยังมีรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น D-Max สีขาวทะเบียน2ทพงงู6595 กทมอีก1คันที่ถูกเครนยักษ์ล้มทับเบื้องต้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็สั่งการให้นายจ้างนำศพไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลบึงกาฬก่อนเพื่อรอติดต่อญาติให้ทราบและขั้นตอนของการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนอกจากนี้นะครับนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็มีการสั่งการด่วนให้นายอำเภอทุกอำเภอปภ.นะครับรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจความเสียหายที่เกิดจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของค่ำคืนวันที่3 พฤษภาที่ผ่านมานะครับที่บริเวณ หน้าสถานีของเราป้ายของสวท.ก็ล้มเหมือนกันนะครับก็ถือว่าลมแรงทีเดียวนะครับ
ค่ะต่อมามาดูสืบเนื่องกันนะคะเป็นรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบของพายุฤดูร้อนนะคะที่จังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีความเสียหายนะคะเพิ่มเติมอยู่ที่5อำเภอนะคะ184ครัวเรือนค่ะ โดยหลังจากเกิดพายุฤดูร้อนนะคะพัดกระหน่ำเมื่อคืนวันที่3พฤษภาคมนะคะก็ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างรวมไปถึงทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ3รายที่ตำบลโนนสมบูรณ์นะคะได้แก่หมู่6และหมู่10จำนวน8ครัวเรือนตำบลบึงกาฬนะคะหมู่1หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่8หมู่9และ10นะคะจำนวน31ครัวเรือนตำบลวิสิตนะคะหมู่2หมู่4หมู่10และหมู่13จำนวน30ครัวเรือนและตำบลไคศรีนะคะทุกหมู่บ้านอีกจำนวนประมาณ40ครัวเรือนสถานที่สำคัญที่ได้รับความเสียหายนะคะก็คือที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬและอาคารเรียนในโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์จำนวน2หลัง โดยในตำบลวิสิตนะคะมีบ้านเรือนเสียหายอย่างหนักจำนวน5หลังคาเรือนสภาพแต่ละหลังนะคะถูกแรงลมพัดสังกะสีอลูซิงค์ไปถึงโครงนะคะโครงหลังคาก็ปลิวหายไปเกือบทั้งหลังซึ่งส่วนมากเนี่ยโครงหลังคาจะเป็นไม้เก่าแล้วก็สังกะสีเก่านะคะจึงทำให้เกิดความเสียหายมากโดยเฉพาะบ้านของคุณยายอ่อนศรีมาลาศรีอายุ73ปีอยู่ที่บ้านนาเหนือหมู่ที่7ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะแรงลมได้พัดเอาหลังคาสังกะสีและโครงไม้เก่าหายไปครึ่งหลังเลยฝาบ้านก็หล่นกระจัดกระจายนะคะต้องหลบไปอาศัยอยู่กับลูกสาวที่มีบ้านติดกันค่ะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุนะคะนายราชันวนาพรหมนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬได้สั่งการให้ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบึงกาฬตั้งกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากวาตภัยที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองบึงกาฬนะคะพร้อมรับข้อมูลแล้วก็ลงทะเบียนเบื้องต้น ในส่วนของเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬนะคะมีบ้านเรือนเสียหายกว่า130หลังคาเรือนเบื้องต้นได้แจกจ่ายสังกะสีนะคะกระเบื้องอลูซิงค์ให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยจำนวน30ครัวเรือนเพื่อนำไปซ่อมแซมนะคะบ้านที่อยู่อาศัยให้ได้สามารถอาศัยอยู่เหมือนเดิมนะคะและ ในวันนี้นะคะก็จะมีการนำเอาอุปกรณ์สังกะสีกระเบื้องอลูซิงค์เนี่ยทยอยลงไปมอบให้กับชาวบ้านที่ลงทะเบียนแจ้งความเสียหายเอาไว้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ทางด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬนะคะปภ.บึงกาฬก็รายงานข้อมูลสาธารณภัยวาตภัยพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมา มีบ้านเรือนนะคะได้รับผลกระทบเนี่ยอยู่ที่5อำเภอ13ตำบล51หมู่บ้าน184ครัวเรือนนะคะมีผู้เสียชีวิต3รายได้รับบาดเจ็บ1ราย แบ่งเป็นในส่วนของอำเภอเมืองบึงกาฬนะคะ5ตำบล26หมู่บ้าน116ครัวเรือนอำเภอเซกาค่ะอยู่ที่2ตำบล10หมู่บ้าน27ครัวเรือนและมีคอกสัตว์อีก2หลังนะคะอำเภอปากคาด4ตำบล1หมู่บ้าน38ครัวเรือนมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการขับรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ และในส่วนของอำเภอบุ่งคล้าค่ะ1ตำบล1หมู่บ้าน2ครัวเรือนอำเภอบึงโขงหลงนะคะ1ตำบล1หมู่บ้าน1ครัวเรือนซึ่งการให้ความช่วยเหลือนะคะก็ประกอบไปด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬได้ร่วมกับทางอำเภอนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมูลนิธินะคะจิตอาสาอปพรอาสาสมัครพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าสำรวจความเสียหายแล้วก็จะให้การช่วยเหลือต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่3พฤษภาคมนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังคงจะมีฝนตกเรื่อยๆนะครับยังไงก็ติดตามพยากรณ์อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะครับว่าจะมีการเตือนในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแรงๆเนี่ยในช่วงไหนเวลาใดนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับไปดูการลงพื้นที่ของทางสำนักงานปปช.นะครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีได้รับแจ้งเบาะแสและข้อร้องเรียนการทำลายระบบประปาบาดาลของเทศบาลซึ่งเป็นทรัพย์สินของราชการที่ตั้งอยู่ภายในวัดนะครับพาไปที่บริเวณตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองนะครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดบึงกาฬโดยนางสาวนันนภัสสืบสัมพันธ์ผอ.ปปช.บึงกาฬได้มีการมอบหมายให้นายนราวิทย์มาตราชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตและคณะลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามเฝ้าระวังและรวบรวมข้อเท็จจริงกรณีได้รับแจ้งเบาะแสจากสื่อสังคมออนไลน์และข้อร้องเรียนถึงการทำลายทรัพย์สินของทางราชการซึ่งโครงการก่อสร้างระบบประปาบาดาลขนาดกลางท้องที่บ้านเจริญสามัคคีหมู่ที่10ตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดประชาสามัคคีธรรม โดยได้มีการร่วมประชุมรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงร่วมกับเทศบาลตำบลหนองเลิงโดยมีนายสุวิทย์นาคลานายกเทศมนตรีตำบลหนองเลิงพร้อมคณะผู้บริหารและข้าราชการที่มีส่วนรับผิดชอบโครงการระบบประปาบาดาลขนาดเป็นถังเหล็ก 1,200 มิลลิเมตรสูง 18,000 มิลลิเมตรเหล็กหนา 6 มิลลิเมตรพร้อมเดินท่อเมน PVC ไปตามถนนภายในหมู่บ้านเป็นโครงการเทศบาลตำบลหนองเลิง เดิมก็คือเป็นอบต.หนองเลิงนะครับสัญญาเริ่มวันที่ 4 พฤศจิกายน 2549 สิ้นสุดสัญญา 3 พฤษภาคม 2550 งบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างนะครับอยู่ที่ 1,499,000 บาทและได้มีการส่งมอบให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านเจริญสามัคคีเป็นผู้ดูแล โดยนายนราวิทย์มาตราชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตนะครับก็บอกว่าโครงการนี้ก่อสร้างเสร็จปี 2550 มีมูลค่าการก่อสร้างกว่า 1,500,000 บาทต้องให้กองช่างประเมินราคาณปัจจุบันว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ ซึ่งทางเทศบาลต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมาประเมินที่ความเสียหายนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าพระอาจารย์คำฝันเจ้าอาวาสวัดประชาสามัคคีธรรมเป็นผู้ดำเนินการรื้อถอนโดยอ้างว่าตนเองมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการรับโอนทรัพย์สินจากเทศบาลตำบลหนองเลิงประกอบกับโครงการประปาบาดาลดังกล่าวไม่สามารถใช้งานได้มานานมีสภาพชำรุดเอ็นไปเอ็นมาเมื่อมีลมพัดแรงและมีฟ้าผ่าทุกครั้งที่มีฝนฟ้าคะนองและบดบังทัศนียภาพที่จะใช้ก่อสร้างศาลาการประเรียนสำหรับพระสงฆ์แสดงธรรมเป็นสถานที่ฟังธรรมะประจำของชาวบ้านจึงดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวซึ่งไม่ถูกต้องเพราะทรัพย์สินดังกล่าวยังเป็นของเทศบาลหนองเลิงอยู่ซึ่งอาจจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของทางวัดและคณะกรรมการหมู่บ้าน สำนักงานปปช.บึงกาฬนะครับได้ให้ข้อเสนอแนะกับเทศบาลตำบลหนองเลิงในฐานะเจ้าของโครงการพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ดังนี้ 1 คือแต่งตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงและประเมินความเสียหายจากกรณีรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างโครงการก่อสร้างระบบประปาบาดาล 2 แจ้งความดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 และ 3 ให้ดำเนินการสำรวจโครงการที่มีลักษณะเดียวกันหรือว่าคล้ายคลึงกันที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการรักษาทรัพย์สินของทางราชการ ตลอดจนเป็นการป้องกันการกระทำดังกล่าวที่อาจเกิดขึ้นซ้ำได้ต่อไปพร้อมฝากไปถึงหน่วยงานต่างๆครับที่มีทรัพย์สินของทางราชการไปตั้งอยู่ตามโรงเรียนตามวัดต่างๆต้องตรวจติดตามทรัพย์สินและบำรุงรักษาสร้างความเข้าใจกับเจ้าของพื้นที่รวมไปถึงชาวบ้านว่าการดำเนินการใดๆหรือว่าการทำลายทรัพย์สินไม่สามารถทำได้เพราะเป็นทรัพย์สินของทางราชการซึ่งอาจทำให้เป็นคดีความเช่นคดีนี้นะครับ นี่ก็เป็นกรณีที่อาจจะต้องเป็นข้อเตือนใจนะครับไปถึง พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึง ผู้ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่โครงการของรัฐเนี่ยไปตั้งอยู่นะครับอย่างในกรณีนี้เป็นกรณีที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าเนื่องจากว่าระบบประปาเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วเสียหายแล้วก็เลยรื้อถอนนะครับพอทำการรื้อถอนปัญหาก็คือเป็นปัญหาทางข้อกฎหมายว่า ทรัพย์สินเนี่ยเป็นของทางราชการนะครับพอไปรื้อถอนเนี่ยก็เลยมีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็แจ้งนะครับไปยังพี่น้องประชาชนเลยนะครับต้องตรวจสอบดีๆนะครับกับทางหน่วยงานในพื้นที่เทศบาลอบต.นะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินเหล่านี้นะครับเพราะว่าถ้าไปรื้อถอนก็อาจจะส่งผลกระทบได้นะครับ
ค่ะต่อมามาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะจังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬนะคะขอเชิญร่วมส่งผลงานเข้าประกวดในกิจกรรมการประกวดออกแบบมาสคอตด้านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะตามหาผู้ที่รักในการออกแบบแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์และทันสมัยนะคะชิงเงินรางวัลรวมกว่า 20,000 บาทค่ะส่งผลงานได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 นะคะหลักเกณฑ์การประกวดก็ส่งภาพเข้าประกวดนะคะแสดงให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ การออกแบบสื่อสัญลักษณ์มาสคอตนะคะต้องสะท้อนถึงอัตลักษณ์วิถีชีวิตความเป็นบึงกาฬสื่อความหมายแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นสากลมีความทันสมัยในปัจจุบันนะคะง่ายต่อการจดจำในฐานะความเป็นจังหวัดบึงกาฬตัวมาสคอตก็จะต้องเป็นรูปทรงอย่างไรก็ได้นะคะเป็นรูปทรงอย่างไรก็ได้จะเป็นคนสัตว์สิ่งของโดยผลงานที่ออกแบบนะคะต้องมีภาพประกอบที่มองเห็นอย่างน้อย3ด้านก็คือด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะและผู้เข้าประกวดก็สามารถจะออกแบบตัวมาสคอตในอิริยาบถต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นยืนนั่งนอนเดินได้หมดเลยนะคะมาสคอตก็ควรจะมาพร้อมกับชื่อที่มีความหมายนะคะพร้อมคำอธิบายสั้นๆเล่าถึงแรงบันดาลใจเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวที่สร้างสรรค์นะคะ รางวัลการประกวดก็เจ้าของภาพมาสคอตด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬนะคะจะได้รับรางวัลเงินสดพร้อมเกียรติบัตรนะคะรางวัลชนะเลิศอยู่ที่ 10,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ 5,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ2 3,000 บาทและรางวัลชมเชย3รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทค่ะ
ครับผมก็สามารถส่งเข้าประกวดได้นะครับคราวนี้พาคุณผู้ฟังนะครับแวะมาดูข่าวสารภายในประเทศกันสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องหลังจากที่มีการแถลงนโยบายนะครับของทางพรรคเพื่อไทยนะครับโดยคุณแพทองธารก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลากหลายทีเดียวโดยเฉพาะในบางช่วงบางตอนที่มีการกล่าวถึงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหลายฝ่ายก็มองว่าคุณแพทองธารเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่นะครับในเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการพูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้กดดันธนาคารแห่งประเทศไทยในการแสดงวิสัยทัศน์ที่ผ่านมาและชี้เป็นการสะท้อนความต้องการของประชาชนถึงการแก้ไขปัญหาครับ คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแสดงวิสัยทัศน์ระบุถึงธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจบนเวที 10 เดือนที่ไม่รอทำต่อให้เต็ม 10 ที่พรรคเพื่อไทยเมื่อ 3 พฤษภาที่ผ่านมาครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงวิสัยทัศน์ว่าไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าปัญหาภาวะดอกเบี้ยสูงเป็นประเด็นสำคัญและเป็นรายจ่ายที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนจึงถือเป็นการสะท้อนความเห็นของประชาชนโดยท่านนายกบอกว่าเข้าใจความเป็นอิสระของธนาคารแห่งประเทศไทยและพยายามทำงานร่วมกันให้เกียรติธนาคารแห่งประเทศไทยแต่หากมีข้อเรียกร้องก็ได้เรียกร้องและพูดคุยกัน โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยที่ควรลดลงมาแต่ว่าเชื่อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีเหตุผลที่จะไม่ลดจึงเดินหน้าในส่วนของรัฐบาลต่อไปทั้งการแก้ไขหนี้นอกระบบการคุยกับธนาคารเอกชนที่ได้ลดดอกเบี้ยลงมาแล้วแม้จะลด 25 หรือว่า 50 สตางค์ก็มีส่วนช่วยประชาชนได้จึงเชื่อว่าจะสามารถยึดโยงกับประชาชนได้โดยในการลงพื้นที่นะครับในช่วง 5-6 ที่ผ่านมานายกก็มีการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ของสารคามร้อยเอ็ดด้วยนะครับเมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปนะครับก็นี่แหละไปสอบถามนะครับเรื่องของปัญหาต่างๆจากประชาชนไปดูความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนนะครับและท่านนายกก็กล่าวบอกว่าไม่เคยบีบและสามารถไปฟังคำแสดงวิสัยทัศน์ได้เพราะเป็นการสะท้อนความต้องการของประชาชนถึงการแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะมาดูอีกเรื่องนึงกันบ้างนะคะเกี่ยวกับพี่น้องแรงงานนะคะนายกรัฐมนตรีก็มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนะคะผลักดันกฎหมายเพิ่มความคุ้มครองให้กับลูกจ้าง 11 เรื่องค่ะ ส่งเสริมแรงงานให้ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ครอบคลุมตามกฎหมายนะคะ โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับแรงงานนอกระบบซึ่งเป็นอีกกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะคะมุ่งผลักดันมาตรการส่งเสริมแรงงานให้ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆตามกฎหมายยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมไทยในปัจจุบันค่ะ โดยรัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานนะคะได้ผลักดันการออกกฎหมายการออกกฎกระทรวงฉบับที่ 15 พุทธศักราช 2567 นะคะตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 โดยได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 30 เมษายน 2567 มีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มการคุ้มครองให้กับลูกจ้างนะคะซึ่งทำงานบ้าน 11 เรื่องได้แก่ 1 นะคะมีเวลาทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน 2 มีเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง 3 มีสิทธิ์ลากิจธุระอันจำเป็นนะคะ 4 ห้ามลูกจ้างหญิงมีครรภ์ทำงานเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้า ทำล่วงเวลาหรือวันหยุดนะคะ 5 ก็คือลูกจ้างหญิงลาคลอดได้ 98 วัน 6 นะคะ ห้ามเลิกจ้างเพราะเหตุมีครรภ์ 7 ให้นายจ้างนะคะ แจ้งการใช้แรงงานเด็ก 8 ลูกจ้างเด็กมีสิทธิ์ฝึกอบรมโดยได้รับค่าจ้าง 30 วัน 9 นะคะ ลูกจ้างหญิงได้รับค่าจ้างลาคลอด 45 วัน 10 นะคะ ห้ามนายจ้างหักค่าจ้างค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด และ 11 ค่ะ ลูกจ้างได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ซึ่งรัฐบาลก็มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานในทุกภาคส่วนนะคะ ให้แรงงานทุกกลุ่มได้รับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ ครอบคลุมแล้วก็สอดคล้องตามสภาพสังคมและเศรษฐกิจนะคะ รวมทั้งสนับสนุนให้กฎระเบียบนะคะ ช่วยดูแลคุ้มครองแรงงานอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ด้วยตระหนักดีนะคะ ว่าแรงงานทุกคนคือกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศชาติค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญนะครับในเรื่องนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังทางบ้านไปก่อนนะครับมีความสุขมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์